นล่ะมิฉะนั้นฉันจะสะดุดตาคนอื่นเกินไปหลี่หูหลี่หูเห็นปลาใบมีดว่ายน้ำอยู่ใต้เรือและอีกมากมายในที่เก็บปลาที่ไม่ปิดสนิทของหานเฟย เขากล่าวว่าฉันจะให้โอกาสนายเอาปลาของนายมาให้ฉันแล้วฉันจะยอมให้นายตามฉันมา ฮะหานเฟยสับสนเดี๋ยวก่อนนะนายขอให้ฉันเสนอปลาของฉันให้นายหรอหลี่หูกล่าวว่าถูกต้อง หานเฟยถามว่าฉันจะไม่ได้ติดตามนายเว้นแต่ฉันจะต้องยกปลาให้นายเหรอหลี่หูตอบอย่างไม่อดทนใช่ หานเฟยหมดคำพูดผู้ชายคนนี้เป็นอะไรหรือเปล่าเขากำลังจะปล้นฉันแทนเมื่อพ่อของเขาล้มเหลวหรอ หานเฟยถามว่าหัวของคุณโดนปลาหัวเหล็กตัวเล็กกระแทกหรือยังไงหลี่หูรู้สึกงุนงงในตอนแรก แต่ในไม่ช้าเขาก็รู้ว่าหานเฟยหมายถึงอะไร เขาสูดหายใจแกกล้าดีไม่เบานี่ หานเฟยกล่าวว่าไปให้พ้นดีกว่าฉัน